หนังสือพิมพ์ เพชร.ออนไลน์ตีฆ้องร้องทุกข์ชาวตำบลนางั่วร้องขอความช่วยเหลือถึงท่านพ่อเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเทศบาลตำบลนางั่วมีความเดือดร้อนเรื่องสะพานเข้าหมู่บ้านชำรุดและฐานรากทรุดมานานร่วมปีและเกรงว่าผู้สัญจรไปมาจะได้รับอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินและยังขาดการดูแลและแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเรื่องความเดือดร้อนและทุกข์ของชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ร้องมาจากประชาชนชาวตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีตัวแทนประชาชนในพื้นที่จำนวนหลายรายร้องผ่านมายังทีมงานข่าวนสพเพชรออนไลน์เรื่องสะพานเข้าหมู่บ้านเกิดชำรุดอย่างหนักสร้างความน่ากลัวและหวาดเสียวโดยมีประชาชนในพื้นที่ใช้สัญจรข้ามสะพานที่ชำรุดผ่านเข้าออกทั้งกลางวันและกลางคืนจำนวนมากหลายสิบหลังคาเรือนมีทั้งประชาชนและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าออกเป็นประจำไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งสะพานเกิดทรุดพังลงมาเกรงเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อโดยมีนายต้นจำปาสักผู้นำหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งตอนางั่วศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า ห้า สอง สี่ ห้า เก้าและคุณพี่ขวัญมะนาวแสงบุตร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หก สาม สี่ เจ็ด สอง ตัวแทนประชาชนที่ร้องผ่านสื่อในวันนี้อยากฝากขอความช่วยเหลือจากท่านกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายกเทศบาลตำบลนางั่วช่วยสำรวจและของงบประมาณฉุกเฉินขอโครงการการก่อสร้างสะพานขึ้นใหม่แทนของเก่าที่เกิดความชำรุดเสียหายช่วงหน้าฝนเกิดจากอุทกภัยน้ำท่วมกัดเชาะช่วงหน้าฝนในที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนที่มาวันนี้หวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์ช่วยจากท่านพ่อเมือง พร้อมนายกเทศบาลตำบลนางั่วและแขวงการทางนางั่วผลักดันโครงการเรื่องสะพานชำรุดถึงความเดือดร้อนของประชาชนชาวนางั่วในครั้งนี้ต่อไปสะพานที่ชำรุดและพังทรุดตัวดังกล่าวตั้งอยู่ที่ม หนึ่งบ้านสำนักมั่นตอนางั่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เชื่อมระหว่างถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ทิศตะวันตกข้อมูลข่างนายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน